ก่อนอื่นเนี่ยมันต้องพูดเรื่อง mindset นิดนึงก่อนนะ เวลาเราเป็นหนี้อะไรที่มันเป็นในเลเวลเนี้ยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
mindset เนี่ยมันจะต้องหนึ่งคืออย่ายอมแพ้นะ หลายๆคนเนี่ยพอมาเป็นแบบโอ้ยเริ่มมีหนี้รุงรังอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มแบบ
อืม อืม
เริ่มอยากจะไปที่อื่นแล้วอยากจะแบบ ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าน้ำตาลว่าอันนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นความคิดสำหรับคนแบบ
อาเออๆๆครับ
เฮ้ยเราไม่ได้มองคนข้างหลังไปหน่อยหรือเปล่านะคะ
อืม
ไหนๆมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเราแก้ได้ อย่าไปคิดว่ามันเป็นอะไรที่แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นขออย่างเดียว mindset แรกเลยนะอย่ายอมแพ้
ใช่ครับ
เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะอย่ายอมแพ้อันที่สอง อย่าเที่ยวมานั่งบ่นนั่งด่าใครนั่งด่าโชคชะตานั่งด่า รัฐบาล
<chuckles> เออ
ไม่ต้องมานั่งด่าใครทั้งสิ้นนะคะเราเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมาพึ่งพาตัวเองแล้วอย่าคิดว่า
เออๆๆ เออๆ ครับ โฟกัสนะอืมครับ
แล้วอย่าคิดว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเรานะ อย่าคิดว่ามันจะมีคืออันที่จริงแล้วอะเราช่วยเหลือตัวเองล้วนๆเลยจริงๆ
อืม
คนที่คิดว่าจะช่วยคนที่คิดว่าจะช่วยพอถึงเอาเข้าจริงมันไม่ช่วยแล้วเราจะมายิ่งแบบเสียใจ
ถูกต้อง ครับ อืม มันก็ stuck เหมือนกัน
มันก็จะแบบยิ่งเสียใจไปกันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับอืม อืม อืมๆ
ถ้าอยู่ในเฟสนี้แล้วเนี่ยตั้งหลักดีๆพึ่งตัวเองนะคะพึ่งตัวเอง
อืม อืม อืม
อีกอันหนึ่งคือต้องมี mindset ในการเริ่มหารายได้ทางอื่นแล้ว รายได้ทางเดียวไม่พอแล้วนะบอกเลยถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเข้าตาจนและหลังพิงเชือกแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มมองหาแล้วว่าอะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองให้เราได้แต่ขอให้ถูกต้อง
อืม อืม ครับ
นะคะอยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะเราทำได้หมดเลยค่ะใช้เวลาที่เหลือทุกวินาทีในการหางานหาเงินนะคะเพิ่มเติมเพราะการแก้หนี้เนี่ยมันเป็นแค่การเจรจาเนาะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยมันเป็นแค่การเจรจาการวางแผนการจะพูดกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่จะทำให้หนี้หลุ
อืม อืม ครับ อืม หนี้ไม่ได้หายอืม
ดได้เร็วที่สุดคือคุณต้องมีเงินเพิ่มค่ะถึงจะมาเติมให้หนี้มันหลุดเร็วขึ้นเนาะประมาณนั้นเลยนะคะ
ครับ อืม ถูกต้อง ครับ
อันต่อมาค่ะคุณต้องมีระบบการใช้เงินที่มันมีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะคุณต้องรู้เลยว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้จ่ายที่จำเป็น ส่วนหนึ่งเอาไปแก้ไขหนี้สินเนาะก็ไปจ่ายหนี้อีกส่วนหนึ่งค่ะอันนี้ต้องมีก๊อกสำรองนะบอกไว้ก่อนต้องมีก๊อกสำรองออมไว้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีออมไว้เผื่อไว้สำรอง
อืม อือฮึ ครับ มันไม่มีให้ออมแล้วสิมันถึงเว
ไม่
นั้นมันไม่มีให้ออมแล้วสิ
มีเงินออกมาเนี่ยมีเงินออกมาไม่ใช่ให้ไปจ่ายหนี้หมดนะมีเงินออกมาไม่ใช่ไปจ่ายหนี้หมดเพราะถ้าจ่ายหนี้หมดเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราฉุกเฉินขึ้นมาเราก็ต้องไปหากู้หาอะไรมาอีกอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นหนี้อ่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องจ่ายหนี้หมดเลย
ครับ อืม อืม อืมครับ
100% ไม่ใช่แบบนั้นอันนั้นเป็น
อืม
mindset ที่ผิดนะ
ครับ
mindset ที่ถูกต้องคือกันไว้3ส่วนค่ะส่วนแรกก็คือใช้จ่ายนะคะใช้จ่ายที่เราจำเป็นส่วนที่ 2ค่ะคือเอาไปแก้ไขหนี้สินแล้วไอ้ช่วงของการแก้ไขหนี้สินเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่าเราจะวางแผนมันยังไงเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ
อีกอันนึงที่ควรจะต้องมีพอร์ตเล็กๆเอาไว้นิดนึงคือเอาไว้ออมของเราเองเหมือนเป็นก๊อกสุดท้ายก๊อกสำรอง
อือฮึ อืมฉุกเฉินเนาะ ครับ
บางทีแบบลูกจะต้องนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยต้องมีค่ะตรงเนี้ยต้องมีจริงๆลูกไม่สบายลูกป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจำเป็นต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเล็กๆน้อยๆก็
อือฮึ อืม
save ไว้สักนิดนึงนะคะนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะโอเค
อืม ครับ
แล้วก็เริ่มเข้าสู่ flow ของการวางแผนปิดหนี้ได้เลยนะคะทีนี้เอาอะไรมาจ่ายหนี้ได้บ้าง เอาอะไรมาจ่ายหนี้ได้บ้าง <laughs>
นั่นน่ะสิเออนั่นน่ะสิเอ
นะคะเอาอะไรมาจ่ายได้บ้าง
อๆๆๆครับ อืม
1ก็คือจะมีพวกทรัพย์สินขนาดใหญ่ ทรัพย์สินขนาดใหญ่
อืม
เหมือนที่พี่เกียรติบอกเมื่อตอนเข้ารายการบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นน่ะถ้าเราตัดได้เราก็
ครับ อืม
ตัดมันออกไปเถอะเพื่อรักษาสิ่งที่มีใช่เพื่อรักษาสิ่งที่มันเป็นแก่น
ตัดไปก่อน ครับ เพราะตอนที่เราไม่มีมันก็ไม่มีเออแต่พอตอนพอเรามีมาแล้วมันก็ควรจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์เพื่อให้เราอย่างน้อยเกิดความคล่องตัวขึ้นอะเนาะอืม
ใช่ ใช่ ใช่ก็
ครับ
มีค่ะโคชชี่บางคนของน้ำตาลเนี่ยตอนที่เศรษฐกิจมันดีๆเนาะก็ไปซื้อคอนโดไว้อยู่ที่พัทยาแบบว่าไปตากอากาศอ่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
ถามว่าได้ไปไหมนานๆไปทีนึง
นานทีหนึ่งเออโอเคแต่ก็มีเงินไงมันก็มีเงินไงมันก็สบายๆมันคล่องไงอาครับ
<laughs> นานๆทีนึง <laughs> ใช่ๆแล้วพอถึงเวลาคือ
อืม
<tsk> พอหลังจากโควิดหัวทิ่มไปนะคะ
อือฮึ
ก็ธุรกิจมันไปต่อไม่ได้ก็ต้อง resize ธุรกิจอะไรต่างๆก็มีหนี้มีสินมีอะไรต่างๆก็มานั่งคุยกัน
อืม อืม
ไอ้อันเนี้ยหวงไหม <laughs> ถามเขาว่าอันเนี้ยหวงไหม
อือๆๆ
หวงไหมขายไหมเขาก็แบบว่าโอ๊ยซื้อมาแพงแล้วขายตอนนี้มันโดนกดราคามันโดนกดราคาจริงๆแต่ว่ามีคนพร้อมซื้อนะ
อือๆๆ อือๆๆ อืมอืม ครับ
มีคนพร้อมซื้อแต่ว่าโดนกดราคาก็ให้เขาชั่งน้ำหนักดูว่าเขาจะเอายังไงเขาจะเก็บทรัพย์สินนั้นไว้ขายตอนมันดีๆแล้วเขาก็ต้องตึงแบบนี้ไปเรื่อยๆก็เครียด
ครับ อืม อืม อืม
หรือว่าเขาจะยอมขายแบบ
อืม
เทไปก่อนแล้วก็เอาเงินมาปิดหนี้ปิดสินเพื่อให้เราสบายใช่ๆสุดท้ายเขายอมขายพี่ยอมขายแต่ว่าไม่ได้กำไรนะคือขาดทุนด้วย
อืม ครับ เป็นกระแสเงินสด เป็นกระแสเงินสดครับอืมๆๆๆ อืม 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 ครับ
ยอมขายแบบขาดทุนแต่ว่า
ขาดทุนดอกเบี้ยที่เคยเสียมาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ได้ไปอยู่ได้ไปพักได้ไปอะไรเนาะ
เออครับ อืม
ประมาณอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นค่าที่เราไปพักโรงแรมอะไรแล้วกันก็บอกเขาไป
ครับ อื
นะคะแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาปิดหนี้ปิดสินซึ่งตอนนี้เขาก็สร้าง
มๆๆ
business เล็กลงกว่าเดิมอะค่ะคือ resize business แล้วก็ไปต่อได้นะคะก็ไปต่อได้อย่างเงี้ยเราก็ไปดูเลยอะไรที่มันยังพอมีแล้วมันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเราอย่าหวงมาก
ครับ ครับ
นะคะเอาชีวิตเราณปัจจุบันให้รอดก่อน <laughs> อย่า
อือฮึ ให้รอดก่อน ถูก ถูก
อย่า
ทรัพย์เนี่ยไม่ตายก็หาใหม่ได้
อย่าห่วงมากเลย
เออ ทรัพย์ไม่ตายก็หาใหม่ได้
เอาตรงๆอะ
แต่ถ้าสมมุติไม่มีร่างกายไม่มีแรงเนี่ย
ใช่ใช
มันก็จะลำบากไปกันใหญ่ครั่บอืม
่ ใช มันเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งบ้านน่ะ
ๆ อืม อืม
ถ้ามันจำเป็นจริงๆเราหนี้สินเรามันล้นพ้นมากจริงๆมันจำเป็นจริงๆอะบ้านน่ะถามว่าไม่มีได้ไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีบ้านอยู่นะคือไปอยู่บ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยก่อนได้ไหมเหมือนแบบไปฟักตัวก่อนไปอะไรก่อนแล้วบ้านปล่อยขายไปอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
มันก็สามารถเป็นอีก way หนึ่งที่ทำได้นะคะถ้าเกิดคนที่แบบว่าเฮ้ยหนี้สินมันเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ดินอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปห่วงมากถ้าเกิดมันเข้าตาจนจริงๆบางทีเราปล่อยขายได้เราก็ปล่อย
อืมแต่มันขายยากอะสิในช่วงวิกฤตอะ
นะคะเพื่อให้ช่วงนี้
แต่เดี๋ยวช่วงมัน ในช่วงวิกฤตมันก็ขายยากสิ
ขายยากขายมีคนพร้อมซื้อพี่แต่ว่าขอกดราคาหน่อยอาเขาจะกดราคา
อืม ครับ อา เพราะว่าเดือด เพราะร้อนเงินไงร้อนเงินก็
ใช่
กดได้ไง
อา
อา
ไม่ตอนนี้นายทุนที่มีตังค์นะกลุ่มคนที่มีตังค์นะโอ้โฮเดินช็อปปิงเลยค่ะต้องการคอนโดหรูต้องการที่ดินติดทะเลต้องการอะไรเขาเดินช็อปปิงเลยค่ะตอนเนี้ยมีคนปล่อยเยอะแยะไปหมด
อา ครับ อืม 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 ครับ ครับ
จริงๆนะคะ
จากน้ำตาลช็อปไปแล้วกี่ที่ครับ?
เออไม่มีให้ช็อป <chuckles>
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้ก็เอาตัวรอด
เอาตัวรอดอยู่
จาก
อา
ธุรกิจ ฝึกอบรมเหมือนกัน
โอเคๆ
แต่โชคดีว่าน้ำตาลยังมีงานฝั่งของการลงทุน
อา อา ครับ
อยู่มันก็เลยแบบเออพอถีไถลเถลือกไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อา โอเคๆๆครับผมเราก็รอดไปด้วยกันครับอืม
อยู่รอดไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้เดือดร้อนก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าติดลบโดนทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วปรับตัวเองได้เร็ว
ครับ ครับ ๆ อืม ๆ
นะคะโอเค
อืม ๆ ๆ ครับ
มีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นเงินเก็บเกษียณน่ะอันเนี้ยเป็นอีกก้อนหนึ่งที่เห็นว่าทำมาจากหลายๆเคสแล้วนะคะ
อืม ครับ
เงินเก็บเกษียณเนี่ยที่เขาเก็บไว้แล้วเขาก็ลืมไปแล้วอะอย่างเช่นพวก Provident Fund อย่างเงี้ยค่ะพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรที่เก็บมานานๆแล้วอะค่ะแล้วก็พวกกองทุนอะไรต่างๆที่แบบสหกรณ์อะไรที่เก็บเอาไว้นานๆแล้วเนี่ยพวกเนี้ยลองคิดดีๆลองคิดดีๆนิดหนึ่งว่าเราเคยมีเก็บอะไรไว้ไหม
อืม ครับ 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 อือฮึ อา
เคยรื้อออกมาให้โคชชี่ได้เนี่ยถึง
อา
4-5 แสนเลยนะคือเก็บลืมอะเข้าใจคำว่าเก็บลืมไหมเก็บในออมสินสลากออมสินเก็บในอะไรพวกเนี้ยเก็บลืมอะเอามา
อืม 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 ๆๆอืม อืม อืม
รวมๆๆกันน่ะเฮ้ยเป็นเงินไปปิดหนี้ได้เลยนะหลุดหนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คุยกับเขา
อืม อืมอืม ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นลองนึกดูดีๆว่าเฮ้ยเราเคยมีพวก Provident Fund ไหมพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรอย่างเงี้ยเราถอนออกมาก่อนเพราะว่าเรามันจำเป็นต้องใช้จริงๆเราก็ต้องยอมแบบถอนออกมาก่อนเนาะประมาณนั้นนะคะ
อืม ครับ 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 ครับ
อันนี้ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ๆที่เราสามารถเอามาปิดหนี้ปิดสินได้นะคะ